พระพุทธองค์ประทับเหนือบัลลังก์แก้วกลางเทวราชสภา เหล่าเทพทั้งหลายรายล้อมด้วยความสงบสำรวม พระองค์ทรงแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ อันลึกซึ้ง ว่าด้วยจิต เจตสิก รูป และนิพพาน เปิดเผยโครงสร้างของสภาวธรรมอย่างแจ่มชัด เสียงธรรมก้องไปทั่วสวรรค์ รัศมีแห่งพระญาณสว่างไสวประหนึ่งจักรวาลถูกเปิดเผย เหล่าเทพผู้มีบุญญาบารมีสูง บรรลุธรรมตั้งแต่โสดาบันจนถึงอนาคามีเป็นอันมาก พระนางสิริมหามายา เมื่อสดับพระธรรมด้วยความซาบซึ้ง ปัญญาได้สว่างโพลง ดวงจิตบริสุทธิ์ ปราศจากความสงสัย บรรลุเป็นพระโสดาบันในขณะนั้นเอง ตลอดพรรษาสามเดือน พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเทวโลกชั้นดุสิต แสดงธรรมโปรดทั้งพระมารดาและเหล่าเทพทุกหมู่เหล่า ในแต่ละวัน พระองค์ส่งเดชานุภาพให้พระสารีบุตรเถระรับถ่ายทอดธรรม ที่พระองค์แสดงขึ้นไปแล้วนำไปแสดงแก่หมู่ภิกษุในโลกมนุษย์อีกต่อหนึ่ง จึงทำให้ทั้งสวรรค์และโลกมนุษย์ได้รับธรรมไปพร้อมกัน ครั้นออกพรรษา เหล่าเทพและพรหมต่างอาราธนาให้อยู่ต่อ แต่พระพุทธองค์ทรงตั้งพระทัยจะกลับไปโปรดสัตว์โลก พระองค์จึงเสด็จจากสวรรค์ชั้นดุสิตลงมาสู่โลกมนุษย์ ณ ประตูเมืองสังกสะ ทันทีที่พระองค์เสด็จลง ปรากฏเป็นบันไดสามสายทิพย์ บันไดทองสำหรับเหล่าเทพ บันไดเงินสำหรับเหล่ามนุษย์ และบันไดแก้วสำหรับพระพุทธองค์ เหล่ามนุษย์ เทวดา และพรหมต่างชุมนุมเนืองแน่นเพื่อเฝ้ารับเสด็จ ดอกไม้หล่นจากฟ้า เสียงสาธุการสะเทือนทั่วล่า พระคุณพ่อแม่ยิ่งใหญ่หาสิ่งใดเปรียบมิได้ แม้พระพุทธองค์ผู้ตรัสรู้แล้วยังทรงเห็นคุณอันสูงส่งของพระมารดา และทรงแสดงธรรมโปรด ผู้ใดบำเพ็ญธรรม สนองคุณบิดามารดา ย่อมชื่อว่าก้าวบนบันไดแห่งสวรรค์แล้ว